จ๊ะเอ๋ ทำอะไรล่ะลูก วันนี้อากาศร้อนนะ เตี้ยเขาก็จะแบบไปหลบมุมอยู่ตรงนั้นนะคะ ไม่เหมือนเมื่อวาน เมื่อวานเนี่ยอากาศมันเย็นๆ เขาก็จะแบบว่าไปนั่งเนี่ย นั่งชมอะไรหน้าบ้านเนี่ย เนี่ย นี่เขาเพิ่งตื่นนะ เมื่อกี้แอบมาดูเขาอะ เขานอน เวลาอากาศร้อนอะ เขาชอบนอน <laughs> อากาศเย็นจะแบบว่า สบายๆ จะไปนั่งดูวิวชิลๆหน้าบ้าน อ้าว จะไปเดินเล่นยังลูก แป๊บนึง นี่กระดิกหาง ไป ไปกัน อ่ะ เดี๋ยวมามี เอ้ย เขารู้เรื่องนะ เวลาพูดคำว่าไปอ่ะ เขารู้เรื่องนะ เวลาแบบบางทีมามีบอกให้หยุดรอก่อนอะไรเงี้ย เขาก็หยุด ถ้าเขาเชื่อฟังนะ ถ้าไม่เจอสิ่งเร้านะ แล้วพอบอกไปอ่ะ เขาเข้าใจคำเนี้ย คำว่าไปอ่ะ เดี๋ยวแป๊บนึงลูก เดี๋ยวมามีไปหยิบซุปๆมาเตรียมวางให้หนูก่อน โอ้โห ดูแดดสิคะ เปรี้ยงเลย ต่างจากเมื่อวาน <laughs> ตกลงมันเข้าหน้าหนาวแน่แล้วเหรอ ไปแป๊บเดียวลูกนะครับ แค่เดินเล่นยืดเส้นยืดสายนะ ฉี่ๆ ครับ ไม่เกิน 10 นาที จะได้กลับบ้านมากินน้ำเยอะๆ กลับบ้านแล้วครับ เกินเวลาตลอด เอามาเร็ว เข้ามา เข้าเลย แต่ว่าเกินนิดเดียวละค่ะ พยายามดึงเขา ดื้อนิดหน่อย มา เดี๋ยวมามีให้กินซุปๆ มาเลยลูกมา ซุปๆ อยู่ตรงนี้ครับ มา มา มาหามามีมา มาหามามีแล้ว คนเก่ง ไม่มา นั่งกระดิกหางจะให้มามีไปหา ซุปเปล่า น้ำไง น้ำอร่อย มาหามามีแล้ว เก่งมาก นี่อย่างนี้ต้องชม เก่งมาก เวลาเรียกแล้วมาเนี่ย ต้องชมสุดๆเลย เพราะบางทีก็ไม่ค่อยมาหรอก มาเลย มาเลย ใช่ครับ นี่โต๊ะอาหารของหนู มาตรงนี้เลย นี่น้องมีก็เปิดพัดลมให้ นี่ นี่ เห็นไหม อยู่ตรงเนี้ย มันเป็นมุมที่หม่ามีดูแล ได้พัดลม ได้หม่ำในจุดที่โต๊ะมันพอดีกับตัวเขา เห็นไหม นี่แหละ ใช้บันไดให้เป็นประโยชน์ เก่งครับ กินเยอะๆเลย กินให้หมดนะ เนี่ย เวลาหม่ำๆเสร็จแล้วเขาชอบมองตามหม่ามีอ่ะ หม่ามีก็ชวนหนูเข้าห้องอ่ะ หนูก็ไม่เข้าอ่ะ แต่หม่ามีคิดว่าที่เขามองอ่ะ มันไม่ใช่ว่าเขาจะเข้าห้องหรอก เขาคงอยากกินอ่ะ อยากแบบอยากหม่ำอาหารเย็นแล้วอ่ะ ใช่ไหมลูก เออ รอก่อนลูก เดี๋ยวหม่ามีไปทำก่อนนิดเดียว หม่ามีไปปอกไข่นะ เออ แล้วก็ให้มันถึงเวลา กินให้ตรงเวลาลูกนะ 4 โมงครึ่ง ตอนนี้มันเพิ่ง 4 โมงเองนะครับ รอนะ